สวัสดีค่ะแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ
ระวังรถนะมันจะเป็นทางเลี้ยวเข้า
เออเราอยู่พัทยาค่ะทุกคน เอามาเบิ่งบ้านเมืองเขาบัดนี้เป็นจั่งใดบ้านเมืองเขาค่ะกำลังจะไปหาทานข้าว
ต้องข้ามไป
อ่ะเราจะไปหาทานข้าวเย็นค่ะ หา
ก็ต้องไปตรงนู้นตรงเซเว่น
หาที่สบเหมาะก่อน หาที่สบเหมาะก่อนนะคะ ว่าเราจะข้ามตรงไหนดีนะคะ เปเปบุฟเฟ่ทะเลเผาสามเก้าเก้าฝั่งโน้นค่ะ ฝั่งโน้น เดี๋ยวเราจะไปไหนดีนะคะ ดีวารีก็คือโรงแรมที่เราไปพักนะคะ เข้าไปซอยข้างในนู่นอีกประมาณอ่าสองร้อยเมตรค่ะสองร้อยเมตรก็ถึงดีวารีนะคะเจ็ดสิบเอ็ดอยู่ข้างหน้า กินอย่างดีเนาะค่ะโน่นค่ะ บ้านเมืองเขา มาทะเลก็ต้องกินทะเลเผาค่ะ ทุกคนเขาสิไปกินทะเลเผาหม่องใด เดี๋ยวดูค่ะ
แม่ปิดเครื่องก่อนก็ได้ถ้าถนนจะอันตรายนะ
มอเตอร์ไซค์แล้วก็โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ รถก็เยอะค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปร้านข้างหน้าค่ะ อาป๋าทะเลเผาค่ะ บ้านนอกเขาเมืองกันทั้งซี่ล่ะค่ะพี่น้องเขาต้องไปกินทะเลเผาค่ะ ถ้างั้นเราจะมาไม่ถึงทะเลนะคะโน่นค่ะ อาป๋าทะเลเผาโอ้คนเยอะจัง คนเยอะมากเลย นี่ค่ะร้านที่เราจะไปนะคะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวข้างในจะต่างชาติเยอะถ่ายไม่ได้ค่ะ
ตรงไหนดีอ่ะ
อ้าวหาที่นั่งหาที่นั่ง ยังมีที่นั่งอยู่ทำความสะอาดให้สาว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 ๆน่ารัก เตาลงแล้วค่ะ เตาลงแล้ว รวดเร็วทันใจ
อันนี้จำกัดเวลาไหมคะ ไม่ค่ะ ไม่จำกัดเวลา เครื่องดื่มมีอะไรบ้าง ย่างแบบ
อันนี้จองแล้ว
สองสองคนก่อนแล้วก็ โอเค อ๋ออีกที เนาะได้ใช่ไหม โอเคได้ค่ะ
มีต้มหนึ่ง ฝั่งนี้เป็นเป็นย่าง
이거อันนี้กินได้หมดเลยเนาะ กินได้หมดเลย ค่ะ 할 수 있다 호구 아 할 수 있다 이거 뭔 요 음료수 먼저는 새우회 회
อุ้ยคิดถึงนิกกี้ นิกกี้ love สิ่งนี้
อุ๊ยฉันจะไปเอาหอยหวานให้ป๋าฉันก่อน
โอเค เธอต้องเอาใจแล้ววันเนี้ย เธอต้องเอาใจป้าเธอนะ
พูดสนับสนุน
พี่ชาน แน่ <laughs>
这中国的可以吃，好吃啊！蝴蝶甲，啊，这个这什么动物呀？这这这虾。
มันหอยเหรอ โอเค
二级保护动物，来这个是二级保护动物。
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เผาเผาเผา มีทั้งเผาและต้มค่ะ อะไรนะ โอเค โอเคครับผม ครับผม
ไปสำรวจอยู่
อันนี้ปูจักจั่นค่ะ ไม่เคยลองนะคะ อันนี้เอามาลองดูนะคะ แล้วอันนี้ก็ ก็คือปูลายนะคะ
มีมาซ้ำไหม
ปูลาย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอามาย่างดูค่ะ อุ้ยเดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้อันนี้ลงก่อน
มาซ้ำก็คุ้มนะป๋าเพราะว่าของมันเยอะ สามเก้าเก้า
ห้องเปิดไฟเต็มนี่แสดงว่ามีคนพักเยอะ
이거 뜨거워
ยุนจุง กุด นี่ <laughs>
아버지 한번 오시면은 일천항이나 대명항 뭐 그렇게 해갖고 한번
그냥 그거 하나 나 그냥 여기
아빠 아빠 있어 뭐
기다려. 아빠 그냥 가서 아빠도 심한다.
ไปห้องน้ำกันค่ะ ขอบคุณค่ะ